สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูตุ๊กตานะคะ กลับมาพบกับเด็กๆนะคะ ในกิจกรรมศิลปะและชวนเด็กๆทำนะคะ ของตกแต่งเนื่องในเทศกาลวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆคะเราจะมาสร้างสรรค์ผลงานพี่ กวางเรนเดียร์กันค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆเตรียมอุปกรณ์นะคะ จะมีกระดาษชิ้นงาน2ชิ้นนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆได้ไป ได้นะคะ ได้ลวดใช่ไหมคะ ที่เป็น ลักษณะเหมือนกับโบแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ รูปทรงต่างๆค่ะ ที่เป็นแผ่นโฟมใช่ไหมคะ ของตกแต่งนะคะ เด็กๆเตรียม กาวลาเท็กซ์ไว้นะคะ และสีค่ะ เลือกใช้สีไม้ก็ได้นะคะ เพราะว่ารายละเอียดของภาพค่ะจะเล็กหน่อยนะคะ เด็กๆเราจะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ใช้สีไม้นะคะ ระบายที่ส่วนของ หน้าของพี่กวางเรนเดียร์และ ด้านนี้ค่ะ ภาพตัวนะคะ หิมะส่วนเครื่องนี้เว้นไว้ก่อนนะคะ ลงมือทำไป พร้อมๆกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาระบายส่วนที่เป็นลำตัวของกวางเรนเดียร์กันค่ะ ค่ะ เมื่อมาระบาย2ส่วนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ให้เด็กๆค่ะ หาเส้นตรงนี้ให้เจอนะคะ รอยเส้นประเล็กๆค่ะ เราจะพับครึ่งลงไปค่ะ ค่อยๆพับนะคะ แบ่งครึ่งใช่ไหมคะ กระดาษเป็นรูปทรงวงกลม เราก็จะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วใช้ฝ่ามือของเด็กๆปลายนิ้วของเด็กๆกดลงไปตามรอยพับแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะกลายจากวงกลมก็แปลงร่างเป็นครึ่งวงกลมค่ะ ใช้พลังฝ่ามือของเด็กๆรีดได้เลยนะคะ กดพลังลงไปนำส่วนที่เป็นหัวของพี่กวางเรนเดียร์มาลองวางดูก่อนนะคะ นี่เองเราจะทากาวทับลงไปเลยนะคะ กระดาษมีความหนาเราใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ เด็กๆ ถ้าใครไม่มีก็ใช้กาวแท่งได้ค่ะ ทาบริเวณส่วนนี้ค่ะ ผ้านะคะเราก็จะวางลงไปได้เลยค่ะ วางหัวพี่กวางลงไปได้เลย แบบนี้นะคะสวยไหมเอ่ยเดี๋ยวลองตั้งดูสิคะตั้งได้ไหม ตั้งได้นะคะเขาก็จะกลิ้งได้เลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาต่อยอดด้านหลังตรงนี้กันค่ะเด็กๆพื้นที่ด้านหลังใช่ไหมคะเด็กๆลองทากาวแล้วปะติด นี่ค่ะลวดลงไปดูนะคะตรงนี้นะ แล้วก็ใช้ค่ะเด็กๆลองสร้างสรรค์ดูนะคะตรงนี้ค่ะเป็นสติกเกอร์นะคะที่เป็นแผ่นยางค่ะแผ่นยางเนี่ยค่ะเขาเป็นสติกเกอร์อยู่ด้านหลังนะคะเด็กๆสามารถลอกนะคะ ลอกออกมาลองฝึกดูนะคะ ลอกออกมาค่ะรูปทรงวงกลมลองจัดติดตกแต่งลงไปไม่แน่ใจว่าใครจะได้รูปทรงอะไรกันไปบ้างนะคะ เด็กๆก็หยิบมาแล้วพยายามใช้ปลายนิ้วค่ะ แกะลอกดูนะคะปึ๊บ เด็กๆก็ลองจัดวางดูอยากวางเขาตรงไหนเป็นแนวเฉียงหรือว่า แนวตั้งหรือยังไงก็ได้นะคะเด็กๆลองสร้างสรรค์ดูค่ะปะติดลงไปนะคะ อันนี้ครูตามีรูปทรงอะไรนะ เด็กๆได้รูปทรงไปก็ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เราก็จะมาทากาวส่วนนี้ค่ะนิดนึง ก็ติดลวดลงไปนะคะก็ต้องใช้กาวที่มีความเหนียวหน่อยนะคะเด็กๆค่ะหรือใช้เวลากับเขานิดนึงนะคะหรือใช้สกอตเทปติดก็ได้ค่ะเด็กๆลองดูนะคะที่บ้านของเด็กๆมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ บางทีเขาก็ต้องใช้กาวร้อนแต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านค่ะช่วยได้นะคะทีนี้เราก็จะมาดูผลงานกันค่ะผลงานของเด็กก็จะเป็นแบบไหนเอ่ย ด้านนี้จะเป็นตกแต่งด้วยแผ่นโฟมใช่ไหมคะแผ่นโฟมแผ่นยางนั่นเองค่ะเราก็จะมาดูอีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นพี่กวางเรนเดียร์ที่สามารถทำไมคะ กลิ้งไปได้เลยตั้งให้เด็กๆได้ ลองเล่นดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเด็กๆเราลองมาตั้งผลงานของเราดูนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังก็เป็นผลงานพี่กวางเรนเดียร์ค่ะ ให้เด็กๆนะคะส่งภาพผลงานมาให้ครูตาได้ชื่นชมด้วยนะคะสุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะเด็กๆพี่กวางเรนเดียร์ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย